สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมี บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง ที่ใส่ผ้าปิดปากบ่แม่นว่าย้านโควิดพี่น้อง อากาศมันเย็น อากาศมันหนาว เย็นหนาก็เลยใส่ผ้าปิดปาก สังเกตเบิ่งเสื้อ ใส่ถุงมือพร้อม อากาศเย็นแฮงมื้อนี้หนาว หนาว หนาวโพดหนาวว่า เบิ่งแหน่ สังเกตเบิ่ง ข้าวเกี่ยว 4 มื้อ 5 มื้อ 5 มื้อละ ยังบ่ทันได้เหื่อ หลังจากที่เกี่ยวเป็นพรก็มาเกี่ยวเป็นอัน มามัดเป็นกำไว้บัดนี้ เป็นพรแล้วมันจุ่มน้ำ น้ำก็ยัง เห็นบ่ น้ำก็ยังเต็มปลอไปแล้วอยู่ ก็เลยมัดเป็นกำไว้ให้มันแห้ง มื้อนี้ก็ตกพี่น้อง หั้งกะเซาแต่มืดฟ้ามืดฝน บ่เห็นฮอดแสงแดด
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เฮาสิไปไสทำ
ไปเบ็ด
จากที่บ่เคยใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว มื้อนี้ก็พากันใส่ อากาศหนาว อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย พายุเปลี่ยน น้องทำก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไออยู่ ปะปะ มา สิไปตกเบ็ดพี่ แต่อันที่เขียวๆ นี่คือข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้ามันบ่ทันสุก แต่ที่เหลือน่ะมันสุกเบิดแล้ว ข้าวเจ้าก็มีบ่หลายดอก เกี่ยวมื้อเดียวก็แล้ว อุ้ย เบิ่งนะ เห็นลมบ่ เออ อากาศหนาว อากาศเย็น ไปตกเบ็ดตกปลาพี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งแน่ลมนะ
เออ ปลาเค็งก็มีด้วยนี่นะ
แม่นบ่ คือบ่ตกเอาแน่ อันนี้สิเป็นสางเก่าพี่น้อง ก็บ่เก่าดอก เดี๋ยวอันเกี่ยวข้าวแล้วก็สิมาขอดสางก็มาตักกินอยู่นี่แหละ น้ำสาง แต่ว่าช่วงนี้นะมันอยู่ในช่วงหน้าฝน น้ำมันเลยเต็ม มันก็บ่ค่อยเป็นตากินดอก แต่มันใสใส บ่มีขี้เถ้า แต่ว่าแล้วเขาก็สิพากันขอด
ขอดนี่เห็นเอี่ยนก็
คือเอา สูบน้ำขึ้นนะนะ สูบน้ำขึ้น แล้วก็ล้างสาง แล้วก็สามารถกินได้
เบ็ดยังไงหมด
ปะปะปะ
ปะปะปะ ไอ้หมดกินเบ็ดไอ้หมด
หญ้ากระท่วม เกี่ยวข้าวแล้วมีแต่กบเลยนี่ ข้าวก็สุกเบิดแล้ว รอแต่มื้อเกี่ยวพี่น้องเอ้ย คันแดดจักมื้อหนึ่งก็คือสิ มื้อนี้ก็ว่าสิขนข้าวอยู่ ว่าสิเอาข้าวมัดข้าวขนข้าว เพราะว่าฝนลงมาตอนเที่ยงตอนบ่าย ก็เลยบ่ได้มัดข้าวขนข้าวซ้ำ เขาเอิ้นว่าลมล่องหัวลมออก บ่งบอกถึงฤดูหนาวแล้วพี่น้อง ฤดูหนาวมาฮอดแล้ว อากาศเย็นๆ ทุ่งนาบ้านเรา แต่นาบ่าวหมีก็บ่ยังหลายดอกพี่น้อง ก็สิอันเหลืองๆ นี่แม่นกับเหลืองขึ้นพุ้นฮอดเถียงพุ้น กับอยู่ฝั่งนั่น ยายรุ่นลงมาตบปลา ลงมาสิดเบ็ดนั่นแหละ ก็เลยพาหลานลงมานำ เห็นสายลมบ่พี่น้อง ว่าลมแฮงส่ำใด ข้าวน่ะตีงเยือกๆ อันนี้เป็นข้าวเจ้า
เกิดมาตายยังเขาเนี่ยว่าช่างเข้าเตะขาย
ปาดโธ่ทำ เบิ่งดูปลารุ่นได้จักโตละ
แต่ปลาเข็งโต บ่มีปลาเลี้ยง
ได้ปลาเข็งสี่โต สู้น้องทำบ่ได้ดอก น้องทำมาทีหลังสิได้หลายกว่า
ขึ้นแขนเสื้ออันแม่เว้านะ สบายดีพี่น้อง มากินเบ็ดยามค่ำเบิ่ง บ่แล้วเบ็ดสิกอแขนเสื้อนี่ เบิ่ง
อื้อหือ
ปลาเข็งกระโต
ปลาเอาไง
เอ้า เออ นี่ได้ใส่อ่ะ
เดี๋ยวไข่ อันนี้แหละแนวสิดเบ็ดก็สิใส่ไข่มดแดง หว่านแล้วก็เสียบพร้อม
มันหอม กินทำเลยอ่ะ เอาไปหน่อย เข้าไปว่านบ้างลูก ไป ไป ไปมาค่ำจ่อยจะมากิน
ปะปะ เบิ่งในเข่าพี่น้อง เข่าน่ะเต็มอยู่ มัดเป็นกำไว้ หัวสี่ลับซาบอยู่แม่นเบิดนี่ 5 มื้อแล้ว จ้างเขาเจ้าเกี่ยวมื้อนั้น ปาด ลูกเดือยคือดกแท้นั่น ลูกเดือยเบิ่งนะ มันงาม
ไป ไป ไปบ่อนเก่า
โพดโพว่าลม ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง ลมแฮง ลมพัดลมเย็นๆ อากาศเย็นๆ หนาวๆ แถมยังฝนตกอีก หาเสียบเทินทำ เบ็ดมันสิยืดลงบ่ ทีนี้ลมมันพัดมา
บ่ลง
ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นน้องทำว่าสิได้จักโต เอาน้องเหมยได้ ทำดึงทำ โอ้ย
เพิ่นบ่ได้
เอาลง เอาลง น้องเหมยได้ตัวหนึ่ง ตัวแรก เอาถ้วยไข่มดแดงออกเหมย แล้วใส่น้ำมันจั่งบ่ตาย นี่น้องเหมยได้อีกแล้วหนึ่งตัว เป็นสองตัว เอ้า ผัดบอกขึ้นมา ผัดไล่จับอยู่
ลมพัดค่ะ
ก็เอามาป่งอยู่คัน
ตัวใหญ่
ดึงดูทำ โอ้ย ลมพัด เอาลง มันกินแล้วทำดึงอะ นั่น เอา บ่เห็นฮอดป้อมเนาะ มันดึงลง โอ้ย ปลาเข็ม เอาเบิ่งดูทำ ปลาเข็งเนี่ย ซ้ำกับคนอันตบปลาตัวท่ออีหยังนี่
กินปลาเข็ง
ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ทำดึงทำ มันตอดโหดึงเมื่อกี้ เอา ปลายังเมย ทำดึง โอ้ย โอ้ย ดึงก็ดึงแฮงโพด เฮ้ย มันก็หลุดแล้ววะ ดึงจนหงายหลัง มันตอดดึงตอดดึงอยู่ ปลายังเมย ปลาเข็ง น้องเมยได้สามโตแล้ว
คนยังได้ตัวเดียวอยู่
พี่น้อง อันซิดเบ็ดก็บ่ค่อยได้ดอก เอา ทำไปยังทำ ลมแฮง ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้องจ๋า ปลาเข็งนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ย
ปลาหมอหรือปลาพยาบาล
ปลาหมอไม่ใช่ปลาพยาบาล เอาปลดได้เยอะ ลมแฮงก็เลยปลาบ่ค่อยมา ได้ปลาบ่กี่โตหนึ่ง ดึงทำมันถืกแล้วนั่น โอ้ย ข้อยเห็นป้อมมันดึงรีบลากไปโลด ปลาโถพี่น้องจ๋า ปลาเข็ง คือตัวใหญ่แท้นี่นะ
พอดี พอมือเขาหนึ่ง
ปลาเข็งตัวใหญ่มาก
เขาได้สามเขา
ไป มันหลุดเด้อนั่น ปลาเข็งน้องทำได้จักโตแล้วทำ
สาม
ตัวที่สามบ่เนี่ย ปลาก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง มันลม โอ้ย สิได้เมือแหละ ปลาเข็งน้องทำได้สามโต น้องเมยก็ได้สามโต ปลาตะเพียน ปลาเข็งตัวหนึ่ง ไปนำเมือนะ มันลมแฮงหนาวเด้ ค่ำแล้วได้ ไปลงไปยามอันโต่งกันไปก่อนสิเมือ มื้อนี้ลมแฮงจังได๋พี่น้องจ๋า บ่ เมือเก็บไว้ ลมมันแฮง มันเลยบ่ค่อยได้ ปลาก็บ่มา อากาศก็หนาว ค่ำแล้วพี่น้องจ๋า มาพี่ ไปยามโต่งก่อน ก่อนสิเมือ เดี๋ยวสิมายามโต่งพี่น้องว่าปลามันลงบ่ ไปซิดเบ็ดก็ได้ปลาหกโต ปลาก่อนไม้เบ็ดนั่น รอบเที่ยงอำมาลามายาม แต่ว่าก็ได้อยู่ ก็บ่หลายปานใด แต่ว่ารอบแลงก็ยังบ่ทันมีไผมายาม เอาทามเจ้ามาถ่าย เดี๋ยวข้อยสิเป็นคนอันฮื้อเอง มาเป็นมือกล้องให้ข้อยแน่ เป็นมือกล้องแล้วเว้านำแน่เด้อ คู่แฝดไปใส่เบ็ดกบกับพ่อ ก็เลยบ่เห็นมา
เอ้ย
หาถ่ายให้ข้อยเด้อ เจ้าเป็นมือกล้อง ข้อยเว้าเจ้าก็ถ่ายมาข้อย แล้วก็หันไปหาเอื้อเหมย แล้วส่องไปพุ้น ถ่ายมาหาข่อยนี่
เอาสิลงแหละ พลาดเด้อ
โอ้ย
เอา เอา เอา
ไม่ใช่ป่า
บ่
ไม่ได้จัก เหมยป่านะเหมย
อ้าว
เขย่ามันลง เอามันเขย่าขึ้นบ่
เออ ค่ะ นี่นะ อย่าเอานะ
อ่ะ ดึง ดึงไป ดึงไป มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มันสิมีจักโต จะส่องหาไผเดินครับ
ส่องทางกลาง
คือบ่ส่องคน
เห็นว่าสองคน
มา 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 มา
ลายอยู่
มา ลงมานี่ ลงมานี่ เอา เอา เอา
เอา เอา เอา
เอา เจ้าคือบ่พักกล้องก่อน มีปลาค่ออยู่เด้ เอามา มากล้องนะมา ไม่ใช่ทางนะเมยไปเอามา โอ้ย น้องทำ นี่เด้ ปลาค่อ เห็นบ่ โอ้ย
อายุ
ทำ ทำ มันสิลง
อย่า มันเปียกนะ มันหนาวนะ เสื้อสิเปื้อน นี่เลยพี่น้อง ได้กะปูง่ามโค้งตัวหนึ่งกับปลาค่อ ปลาค่อก็บ่มีตัวใหญ่ มีแต่ตัวส่ำมันนิ้วมือนี่ อ่ะ อย่าพาเศร้าไปทางนั้น เอา ตักเอา
โอ้ย
เอา
บ่ไป
ตักออกหรือตักเข้าเมย
โอ้
ทำอย่าไปแคน สิเปียกนั่น เบิดแล้ว โอ้ย อย่ากระยามันต้องกระปูนะ น้ำมันก็ไหลบ่แฮง แต่มันก็บืนลง น้ำก็ไหลพอส่ำนี่ สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำก็ค่ำ เอาคันเบ็ดแม่ ปะปะเมือปะ โอ้ย จักเฮ็ดอีหยัง
คือเอาอันนั้นแล้ว
มันบอกว่าส่งเปื้อน ส่งเปื้อน เอาเบิ่งดูเมย
ปลา ปลาเค็งนะใหญ่
ไปตบเบ็ดก็ได้ปลาหกโตพี่น้อง อันปลาค่อนี่มาเอาอยู่ในโต่ง เนี่ยโตน้อยๆ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วปะ เมือนะ หนาวแล้ว หนาวแล้ว พี่น้องจ้า มาฮอดนี้บ่าวหมีก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน เมือแล้วพี่น้อง สบายดี หนาว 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 ลมแฮง ปาด ดอกอีหยังหึ รู้สึกว่าฝนสิปล่อยๆ มาอีกแล้ว ข้าวก็เหลือมเต็มท่ง